มาครับเรามาเล่นเกมสไนเปอร์โกสบอลเลอร์ทูดีกว่าไม่ต้องรอช้าเล่นกันเลยครับเราไม่เท่แบบเรายัางไม่เก่งพอครับเราต้องหัดเล่นก่อนโอเคนี่เป็นเกมแรกนะครับโอ้หลังจากที่เพิ่งลองเล่นได้ไปสองเซฟพอยต์ก็มาอัดคลิปไปเลยนะครับมาบ,บอก บอกไว้ก่อนนะีพึ่งเป็นภาคแรกที่ผมเล่นนะภาคหนึ่งไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้เล่นโอเคปกติผมเล่นเกมแนวนี้ยเฟร์ชูติงเล่นนานๆแล้วแม่งเวียนหัวโอเคเรามาดูเลดีการาดูว่าความงงของคนเราพาไปสู่หายนะไปแล้วเรียบร้อยท่วงน้ำ บอสเราโหดีแท้ clear let's go เออนี่เลยไม่ได้สองเซฟพอยท์เท่านั้นอาคลิปนี้เราก็เอาแค่สองเซฟพอยท์ก่อนนะครับ old weapons cold contact one soldier เข็มไม่ดีหรอ on my mark ready ยิงเอาเหี้ยเอาหูนี่ครับความ ความกาของผมดูว่าปู่สามนัดปู่ดูว่าปู่สีนะสส่นะถึงคิวแม่งไ,ได้โอ้โหโคตรโคตรมหากาดนี่โอ้โหทีมองไม่เห็นแล้วกูเสียบยิงได้ขึ้นยเล It's been blocking our view quite effectively. That's why we need to take it down. Otherwise our x is gonna turn into Operation Shitstorm once we hit that hotel. I hear something. To the right. Looks like they're a lot of sync up. Right one's mine. Get ready Stop! แคปแมงไม่ให้เรายิง้วครับ,บพวกแม่งมาอยากจะยิงแม่งิงจริงครับเผ่อารอบแรกยิงไปแล้วแม่งมาถึงที่เลยาเร,าเราลองยิงกันนี่ดูไหมแมวดีย นี่ครับโอ้เดินทะลุใบบัวเดินทะลุใบบัวส่วนเธอาทำได้เนียนเดียบาแม,ม่งทำได้เนียนเนี่ยเอาโอเคตกใจหมด

ไปเบาๆไปช้าๆภาพยาก็ยังไม่สมจริงับเพราะผมไม่ได้ปรับไฮยนะการจอผมแม่งไม่พอโอเคปรับได้แค่มีเดียม Anderson follow my lead. Add clip it away any man at key tag ครับโอ้แต่ก็ไม่ถึงตัวหน่วงครับไปต่ออีกเซฟพอยต์ละ Stay low. Get the nearest one. Leave the other to me. let's have a look multiples around that central strip of land we gotta play this out carefully stand by i'll call out your shots ready heads up tango advancing in our direction take the belay that boat's in our vicinity no shot god damn it yeah i know let's wait him out <laughs>

Okay, guy on the piers alone. Weapons free. Send it, Cole. One day he'll not the campfire's Let's <laughs> see where he's off to. Clear. Take the shot. <laughs> on the left. Let's take him, same time. จเจ้าหวยเนี่ยมีอะไรบ้างละ่ะดูว่าโบวมือสไนเปอร์แม่งไม่นิง่งเจอก,กันคลิปหน้าบายชอบดู